ในหัวข้อนี้เราจะมีเนื้อหาหลักอยู่สองเรื่องนะคะ คือ ข้อแรก ทักษะทางปัญญาคืออะไร และพัฒนาได้อย่างไร ข้อที่สอง การพัฒนาทักษะทางปัญญาผ่านกิจกรรมที่เด็กสนใจ ทำให้สมองและประสาทรับรู้สั่งการมายังกล้ามเนื้อ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาในหัวข้อนี้กันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูกันนะคะ ว่าทักษะทางปัญญาคืออะไร และพัฒนาได้อย่างไร ทักษะทางปัญญาเกิดจากการทำงานของสมองในการตอบสนองต่อสิ่งเร้าจนชำนาญ และเกิดเป็นทักษะ ซึ่งก็คือทักษะทางปัญญานั่นเองนะคะ การทำงานของสมองแบ่งเป็นสี่งานหลักได้แก่ Sensing คือการรับรู้และสะสมข้อมูลที่เป็นรูปธรรมผ่านประสาทรับรู้ต่างๆ และข้อมูลเหล่านั้นถูกเก็บไว้ที่สมอง Intuition เป็นการก่อร่างองค์ความรู้จากการเชื่อมโยง ตีความ คาดคะเน ข้อมูลที่ได้รับมา Thinking คือการคิด ประเมิน หรือตัดสิน ผ่านการใช้เหตุผลและการวิเคราะห์ อันสุดท้ายนะคะ Feeling คือการคิดเพื่อประเมิน หรือตัดสิน ผ่านการคำนึงถึงสิ่งที่สำคัญสำหรับตัวเราและสำหรับคนอื่น การทำงานของสมองก่อให้เกิดทักษะทางปัญญา และสิ่งสำคัญที่จะทำให้ทักษะนั้นเกิดขึ้นได้ก็คือ การปฏิบัติซ้ำนะคะ มาดูกันนะคะว่าทักษะอะไรบ้างที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นทักษะทางปัญญา อย่างเช่น ความสามารถรับรู้ผ่านประสาทรับรู้ ความจำ ภาษา การรับรู้ระยะและทิศทาง การทำกิจกรรมที่มีขั้นตอน การมีสมาธิจดจ่อ การสามารถจัดการตนเองเพื่อให้ทำงานสำเร็จ หรือ อี เอฟ นะคะ การแสดงออกของพฤติกรรม การแสดงออกของอารมณ์ นอกจากนี้ยังรวมถึงกระบวนการคิดอย่างมีวิจารณญาณ ความสามารถในการระบุประเด็นปัญหา และแก้ปัญหาได้อย่างเหมาะสมนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะพูดถึงการพัฒนาทักษะทางปัญญาผ่านกิจกรรมที่เด็กสนใจ ทำให้สมองและประสาทรับรู้สั่งการมายังกล้ามเนื้อค่ะ ในจอที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ภาพด้านซ้ายมือเป็นกราฟแสดงพัฒนาการของสมองมนุษย์ และขวามือเป็นภาพแสดงการเชื่อมโยงของความสนใจ ระบบประสาทและกล้ามเนื้อ เราไปดูเนื้อหาในกราฟก่อนนะคะ กราฟนี้แสดงผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาทในสมอง หรือไซแนปส์ของเรานั่นเองนะคะ สิ่งที่น่าสนใจอย่างมากคือ กราฟแสดงให้เห็นว่าการทำงานขั้นสูงของสมอง ซึ่งก็คือเส้นสีแดง ในกราฟนี้นะคะ เส้นสีแดงมีจุดสูงสุดอยู่ที่อายุของเด็กประมาณ สิบสอง เดือนหรือ หนึ่ง ขวบนั่นเอง หากเด็กๆได้รับประสบการณ์ที่ส่งเสริมทักษะการทำงานขั้นสูงของสมอง ก็จะยิ่งทำให้สมองสร้างจำนวนไซแนปส์เพิ่มมากขึ้น และจำนวนไซแนปส์ที่เพิ่มขึ้นนี้จะส่งผลให้ทักษะที่เด็กๆได้ฝึกนั้นกลายมาเป็นทักษะติดตัว และเด็กๆสามารถแสดงออกซึ่งทักษะนั้นได้อย่างเป็นธรรมชาติ เช่น ทักษะที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดคือ ทักษะทางภาษา ถ้าเด็กๆได้มีประสบการณ์กับภาษาที่สองหรือหลายภาษา ก็จะทำให้เด็กๆใช้ภาษาเหล่านั้นในการสื่อสารได้อย่างเป็นธรรมชาติ ในทางกลับกัน ถ้าทักษะที่พัฒนามาแล้วไม่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน ความสามารถในการใช้ทักษะนั้นก็จะน้อยลงหรือหายไปในที่สุด เช่น เด็กเล็กที่เรียนรู้ภาษาต่างประเทศมาได้ระยะหนึ่ง แต่มีเหตุจำเป็นต้องหยุดพัฒนาทักษะนี้ อาจส่งผลให้ลืมภาษานั้นในที่สุด ในเด็กเล็ก ประสบการณ์นั้นต้องเป็นสิ่งที่ตอบสนองต่อความสนใจส่วนบุคคลของเด็กแต่ละคนนะคะ เด็กบางคนอาจจะชอบของเล่นชิ้นหนึ่ง ในขณะที่อีกคนไม่ชอบ นั่นคือที่มาของคำว่า ไซโค ซึ่งแปลว่าจิต หรือจิตใจนั่นเองนะคะ ซึ่งสื่อความหมายถึงความสนใจส่วนบุคคล คำต่อไปคือ sensory หมายถึงประสาทรับรู้ ที่เป็นทั้งจุดเริ่มต้นของความสนใจ ความอยากที่จะเล่น เมื่อมองเห็นหรือได้ยินเสียง นอกจากนี้เมื่อเด็กได้เล่น หรือได้ทำในสิ่งที่สนใจแล้ว ประสาทรับรู้ก็จะส่งข้อมูลของสิ่งนั้นไปยังสมองมากขึ้นด้วยนะคะ ต่อไปคือคำว่า มอเตอร์ ซึ่งก็คือกล้ามเนื้อนั่นเองค่ะ กล้ามเนื้อรับคำสั่งมาจากสมองให้เคลื่อนที่เคลื่อนไหวไปยังเป้าหมายที่เด็กสนใจ หากเด็กได้รับโอกาสให้เคลื่อนที่เคลื่อนไหว และมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งที่สนใจมากเท่าไหร่ เด็กยิ่งจะพอใจที่จะเคลื่อนที่เคลื่อนไหวมากขึ้น ทำให้มีความสุข อารมณ์ดี และแน่นอนว่ากล้ามเนื้อก็จะยิ่งแข็งแรงมากขึ้นนะคะ กิจกรรมหรืออุปกรณ์ที่ก่อให้เกิดการประสานสัมพันธ์กันของจิตใจ ประสาทรับรู้ และกล้ามเนื้อ มอนเตสซอรีเรียกว่ากิจกรรม Psycho Sensory Motor หรือกิจกรรม พี เอส เอ็ม ค่ะ เราจะไปดูวิดีโอของเด็กอายุประมาณหนึ่งขวบแปดเดือนคนหนึ่งที่กำลังเล่นของเล่นชิ้นนี้อยู่นะคะ เรามาดูกันว่าในขณะที่เด็กกำลังเล่นนี้ ได้แสดงให้เห็นถึงการเป็นผู้มีทักษะทางปัญญาที่ลิสต์อยู่ฝั่งขวามือของเราได้อย่างไรบ้างนะคะ มีคำถามส่งท้ายค่ะ ท่านคิดว่าเด็กคนนี้ได้พัฒนาทักษะทางภาษาไหมคะ จากการเล่นอุปกรณ์ชิ้นนี้ มีคำใบ้นะคะ ภาษาที่เด็กได้รับเกี่ยวข้องกับเรขาคณิตค่ะ ลองแชร์คำตอบเข้ามาดูกันนะคะ